ผมมันพินกับ Channel feelthai นะ นี่เจอ ไอซ์นะครับ บางสาขาเนี่ย มีอย่างนี้แล้วครับเจ็ดบาทเก้าบาท เดี๋ยวมารีวิวกันครับ
ซื้อมานะครับ Ice Only นะครับ ผมไม่รู้ว่าตอนนี้เซเว่นออกมา เฉพาะสาขาหรือยังไงนี่ยี่สิบสองออนนะฮะ เอ่อเฉพาะน้ำแข็งเปล่า นะครับ หรือว่าเขากำลังเริ่มทดลอง หรือว่าเป็นเฉพาะบางสาขา แต่ว่าอันนี้เป็นอะไรที่ผมต้องการมานานแล้ว เพราะว่าผมต้องการแค่น้ำแข็งแล้วใส่แก้วกินสะดวกนะครับ ผมไม่ได้ซื้อกลับไปกินบ้านนะครับ แล้วก็มีแก้วไว้ใส่น้ำอะไร หรือว่าผมอยากจะกินเช่น ผมเป็นคนชอบกินไวตามิลใส่น้ำแข็ง แต่ว่าไวตามิลที่มีขายในเซเว่นก็เป็นไวตามิลธรรมดา นะครับ แล้วก็ เขาไม่มีน้ำแข็งให้ ถ้าจะกินน้ำแข็งเอากับแก้วก็ต้อง ไปซื้อกาแฟหรือไปซื้อโค้กอะไร ซึ่งผมไม่ได้ทาน ผมอยากจะทานอย่างนี้ น้ำแข็งแล้วมากินกับอย่างอื่นนะครับ อันนี้ตอบโจทย์ได้เลยนะครับ ผมรอมานานมากครับที่จะเห็นไอ้อย่างนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวนี้ร้านชำทั่วไปบางที่เขาก็ไม่ขายน้ำแข็งแล้ว ผมก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น คือเขาอาจจะขี้เกียจเอามาใส่ถุงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็รู้สึกเสียดายนะ เพราะว่า เออผมว่าเสน่ห์ของร้านชำเนี่ยก็คือ การที่กินสั่งโค้กสั่งอะไรเนี่ยแล้วใส่น้ำแข็ง นะครับ ถุงหิ้วนะก็ เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งแต่ว่าตรงนั้นมันหายไปแล้ว คนไทยชอบกินน้ำแข็งนะครับ อันนี้ผมว่าร้านชำทั่วไปอย่าประมาทนะ เพราะว่า คือสุดท้ายเนี่ยคนบริโภคเนี่ยเขาจะต้องทำอะไรที่ตอบโจทย์เขาอะและนี่ตอบโจทย์ผมนะครับ นี่ก็ซื้อมานี่เจ็ดบาทนะครับ เดี๋ยวผมก็ซื้อ นี่ครับ ชาอิโตอิโตเอ็นนะครับ รสชามะลินะครับ มาฝาก ไม่ได้มาฝากมากินนะครับ เดี๋ยวจะ ใส่น้ำแข็งนี่ครับ ได้กินน้ำชาใส่น้ำแข็งสะใจ ครับ นี่ครับได้กินกับน้ำแข็งสมใจแล้ว สะใจเลย อ่า แล้วผมก็ได้แก้ว เอาไว้ใส่นู่นใส่นี่ได้ด้วยนะฮะ โอเคมากเลยครับเนี่ย แต่พอน้ำแข็งเปล่าครับ แล้วพบกันใหม่ครับ เดี๋ยวกินก่อนนะ ชื่นใจอย่างที่คิดครับ ผมชอบกินอะไรใส่น้ำแข็ง นะ แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับ สวัสดีครับ